สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Nederlands Leren นะคะ ดิฉันกฤษณารอดนิดนะคะ วันนี้ดิฉันมาพูดเรื่องอะไรคะ ดิฉันก็มี ยี่สิบ นะคะเตรียมมา ยี่สิบ ประโยคคืออะไรคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องเอ่อ afkortingen นะคะ คืออะไรคะ Afkortingen in het Nederlands ภาษาไทยคืออะไรก็คือคำย่อนั่นเองนะคะ ที่จริงคำย่อนะคะมีเยอะมากนะคะคำศัพท์ที่ ภาษาดัตช์ที่บางทีไม่ว่าจะเป็น ในทีวี หนังสือพิมพ์หนังสือหรือว่า เวลาเราไปต่างๆเขาก็จะเขียนคำย่อนะคะบางทีบางคนเขาก็บอกว่าเออเขาเห็นแล้วเขาก็รู้ว่ามันแปลอะไรนะคะแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะคะวันนี้ดิฉันเตรียมมา ยี่สิบ คำนะคะว่า คำย่อที่ดิฉันเจอบ่อยนะคะเจอบ่อย เจอบ่อยมันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ เอ่อ alsjeblieft alsjeblieft ก็คือ เอ่อ คำย่อคืออะไรคะก็คือ R U B แต่ก็มีจุดนะคะมีจุดสามจุดนะคะเดี๋ยวฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะเพราะว่า จุดก็สำคัญนะคะเพราะว่าเวลาเขียนเราจะเขียนจดหมายหรือว่าเขียนอะไรนะคะ จุด afkorting นี่สำคัญมากว่าบางที ไม่มีนะคะบางทีมีเยอะบางทีก็มีจุดเดียวข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ละเอียดนะคะคำว่า alsjeblieft แปลว่าอะไรคะแปลว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษขอโทษทีถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ please นะคะก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกรุณานี่ไงอะไรทำนองนั้นนะคะ สองนะคะ Mevrouw นะคะ mevrouw นะคำย่อก็จะเป็นอะไรคะก็จะเป็นเอ่อ M A V R แล้วก็จุดนะคะจุด จุดเดียวนะคะ ภาษาไทยก็คืออะไรนางนั่นเองนะคะ ก็คือนางเหมือนดิฉันก็ mevrouw รอดนิดนะคะ แปลกนะคะที่นี่เขาไม่ได้พูด เอ่อ เขาไม่ได้พูดชื่อนะคะแต่เขาเอ่อจะพูดนามสกุลนะคะเวลาดิฉันไปไหนดิฉันก็จะพูดว่า mevrouw รอดนิดจริงๆถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องบอก mevrouw กฤษณาใช่ไหมคะเพราะดิฉันชื่อกฤษณารอดนิด แต่ที่นี่เหมือนกันนะคะเวลามี เอ่อเราไปกรอกข้อความที่เขาเขียนว่านามนะ เขาก็เขียนนามสกุลนะคะเราต้องเราต้องดูด้วยนะคะว่าบรรทัดต่อไปก็ถามว่าอะไรแต่ถ้าเขาเขียนว่านามอย่างเดียวนี่เราต้องกรอกนามสกุลนะคะไม่ใช่ชื่อ โอเคนะคะคำที่สาม Meneer นะคะ meneer ก็คือ M แล้วก็ R เอ่อแล้วก็จุดตัวเดียวนะคะ คือนายนั่นเองนะก็สำหรับ ผู้ชายนะคะ meneer นะคะสี่นะคะ de heer นะคะ de heer เอ่อ de heer ตัวนี้ก็คือคำย่อก็คือ D H R แล้วก็มีจุดตัวเดียว ภาษาไทยก็คือสุภาพบุรุษ หรือว่าคุณท่านอะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี คำว่า meneer แล้วก็ my mijnheer ด้วยนะคะ ก็คือคำย่อก็คือ M จุด ถ้าดิฉันพูดไม่ชัดหรือไม่ถนัดก็ไม่ฟังไม่ละเอียด เดี๋ยวฉันจะดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ รับรองว่าเขียนไม่ผิดแน่นอนนะคะห้านะคะเอ่อ bijvoorbeeld ตัวย่อก็คือ B I J F แล้วก็จุดนะคะ punt ภาษาไทยก็คือตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น เพราะบางทีเวลาเขียนคำว่า bijvoorbeeld มันจะยาวนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยเขียนหมด เขาก็เขียนแค่คำย่อก็ B I J F dot เอ่อ punt นะคะหกนะคะ คำนี้ทุกคนไม่ค่อยคุ้นนะคะ แต่จะคุ้น คุ้นคำย่อ เพราะว่าเราจะเห็นบ่อยมากก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ ก็คือ water closet water closet ก็คือ W C นั่นเองนะคะ W C W C ไม่มีจุดนะคะ ตัว V แล้วก็ตัว C นะคะเจ็ดนะคะ bijzonder bijzonder ตัวย่อก็คือ B E J Z แล้วก็ punt จุดเดียวนะคะ ภาษาไทยก็คืออะไรก็พิเศษนะคะ แปลว่าพิเศษ bijzonder ตัวนี้ก็แบบว่า จะเขียนแปลกนะคะ เขียน เอ่อ B E J แต่ว่าพูด B นะคะ B bijzonder นะคะ แปลว่าพิเศษ แปดนะคะ เอ่อ E แล้วก็ปืนแล้วก็เปแล้วก็ปืนแล้วก็เฟแล้วก็ปืนโอ้โหจุดเยอะมากนะคะ ก็มีตัว E แล้วก็จุดตัว P แล้วก็จุดตัว F แล้วก็จุดคืออะไรคะ ก็คือแปลว่า in plaats van คืออะไรคะ ภาษาไทยก็คือแปลว่าแทนนั่นเองนะคะ บางทีถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาก็จะบอกว่าดิฉันจะเจอบ่อยนะคะคำนี้บางทีเวลา ตารางทำงานที่ทำงานแล้วเวลาเขาเปลี่ยนนะเขาก็จะเขียนคำย่อมานะคะว่า E P V ดิฉันก็ว่าคืออะไรนะคะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ เวลาเราเจอเราก็จะได้มาบอกได้ว่า อ๋อ มันคือตัวเต็มอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็คือ in plaats van นะคะ แปลว่าแทนนะคะ เก้า นะคะ so good as new นะคะ so good as new แปลว่าดีเหมือนใหม่นะก็ก็คือเอ่อถ้าเป็นสิ่งของก็ไม่ใช่ของใหม่เลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า Z K R N แล้วก็มีจุด สี่ จุดเลยนะคะ ถ้าเห็นคำนี้ก็ตัวเต็มก็คือ so good as new ก็คือหมายความว่าดีเหมือนใหม่นะคะ ก็อาจจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ก็คือเอ่อคุณภาพดีมากอะไรทำนองนั้นดูดีมากก็เขาก็ใช้ว่าดูดีเหมือนใหม่นะคะ สิบ นะคะ E V M แปลว่าอะไรคะ ตัวเต็มมาจากอะไรคะ In verband met นะคะ In verband met ก็คือในการเชื่อมต่อกันนะคะ สมมุติแบบว่าเอาภาษาไทยนะคะ แบบว่าพรุ่งนี้ เอ่อ พรุ่งนี้แบบว่าประชุมไม่ได้ เอ่อ เอ่อ ต้องยกเลิกการประชุม เพราะว่า in verband met จุดจุดจุดก็อาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง คือเชื่อมโยงในการเชื่อมโยงต่อกันอะไรทำนองนั้นนะคะ เอ่อ สิบเอ็ด นะคะ Slechthorendheid Slechthor Slechthorendheid แปลว่าอะไรคะ มีปัญหาทางการได้ยินนะคะ เอ่อ นี่ไม่ใช่หูหนวกนะคะ แค่ แต่ว่าอาจจะได้ยินไม่ดี หูไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหูหนวกเขาจะพูดว่า doof doof นะคะ แต่นี่ไม่ใช่ doof นะคะ แค่ แค่มีปัญหาในทางการได้ยินอย่างเดียวนะคะ Slechthorendheid แล้วก็ตัวย่อก็คือ S H นะคะ เข้าใจนะคะ เอ่อ สิบสอง นะคะ tot en met ก็คือตั้งแต่จนถึงนะคะ นี่เจอบ่อยมากนะคะ Ik werk maandag tot met vrijdag อะไรทำนองนั้น เขาก็จะเขียนตัว T แล้วก็ streep แล้วก็ M นะคะ คำนี้ง่ายนะคะ เพราะว่าเห็นบ่อยมากนะคะ สิบสาม นะคะ คำว่า T แล้วก็กาแล้วก็จุดก็คืออะไรคะ คำย่อมาจาก te koop te koop ก็คือถ้าเราเห็นคำว่าตัว T แล้วก็ตัวกาจุดแบบนี้ก็คือหมายถึงสำหรับขายนะคะ สิบสี่ นะคะ ตัว V กับตัว R แล้วก็มีจุดสองจุด เขาเรียกว่าอะไรคะ Vanaf vanaf ก็คือจากนะคะ จาก ง่ายใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นคำสั้นๆ แล้วก็คำพวกนี้นะคะ จะใช้บ่อยในชีวิตประจำวันจะเห็นบ่อยนะคะ ตัว ข้อ สิบห้า นะคะ ก็คือ W W W นะคะ ไม่มีจุดด้วย ตัวนี้ง่ายมากนะคะ เรา เห็นบ่อยมากนะคะ ก็คือย่อมาจาก World Wide Web นั่นเองนะคะ W W W นะคะ สิบหก นะคะ W W แล้วก็จุดแปลว่าอะไรคะ แปลว่า werkwoord ก็คือคำกริยานะคะ สิบเจ็ด นะคะ A X C L แล้วก็จุดหนึ่งจุดนะคะ ก็แปลว่า คำเต็มก็คือ exclusive นะคะ exclusive ก็คือเฉพาะตัวพิเศษนะคะ ภาษาไทยนะคะ สิบแปด นะคะ inclusive นะคะ ก็คือ ตัวย่อก็คือ I N C L แล้วก็จุดนะคะ แปลว่ารวม อยู่ด้วยนะคะ รวม แล้วก็คือรวมอยู่ด้วยนะคะ สิบเก้า สิบเก้า นะคะ doctor ก็คือหมอนั่นเอง ตัวย่อก็คือ D R แล้วก็จุดนะคะ ยี่สิบ นะคะ geboren นะคะ geboren ตัวย่อก็คือ K A B นะคะ K A B แล้วก็จุด แล้วก็ภาษาไทยคืออะไรคะ geboren ก็คือกำเนิดเกิดนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ยี่สิบ คำ เดี๋ยวฉันเขียนให้ละเอียดนะคะ เพราะว่า บางทีการพูด afkorting มันก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่า บางที afkorting ที่นี่ก็แปลกนะคะ บางทีจุดเยอะมากนะคะ บางทีไม่มีจุด บางทีมีจุดเดียวตัวหลัง แต่ดิฉันจะเขียนให้ละเอียดนะคะ รับรองว่าเขียนไม่ผิดแน่นอนนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ โอ้โห ดิฉันได้รับข้อความเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวคิดว่า วันอาทิตย์นี้ต้องมาหลายรายชื่อหลายคนนะคะ ที่ส่งข้อความมา วันอาทิตย์บ่ายๆต้องมาอ่านแล้วก็ มาอ่านแล้วก็คิดว่าจะติดต่อกลับทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าโอ้โหแบบเวลาเดินเร็วมากนะคะ ทุกคนยุ่งดิฉันก็ยุ่งนะคะ แต่ว่าแฮปปี้มากที่ได้มาทำคลิปแล้วก็ และได้รับ ข้อความเยอะมากดิฉันอ่านทุกเช้าเลยนะคะ บางคนก็ตอบทันที บางคนก็ยังไม่ตอบนะคะ ก็คนที่ยังไม่ตอบก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ตอนบ่ายคิดว่าจะเคลียร์นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จใครที่ตั้งใจเรียนภาษาดัตช์อยู่ก็ขอให้ ก็ขอให้ ถ้ากำลังสอบก็ขอให้สอบผ่านนะคะถ้ากำลังคิดว่าอย่าคิดว่ายากนะคะถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้นะคะดิฉันมั่นใจการฝึกทุกวันมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบายค่ะสวัสดีค่ะ